ไม่ตก กลัวหลุดชิบหายเลยว่ะ เข้าแล้ว
ผมจะเดินแล้วหลุดแท็กหล่นน้ำ
หล่นแล้วก็ทัน
<laughs> ต้องชูไว้
กลัวหล่น ได้ไซส์ครับ
แม่ action เยอะ
jigging เดี๋ยว jigging
ดูท่าแล้วไม่มีไซส์ครับ
นี่มาพร้อมแพมเพิร์ดเลยเนี่ย
เอาแล้วมาสู้ใกล้ๆมาสู้ใกล้ๆ
พอกัน
เอาอยู่เอาอยู่
ไซส์พอกันเลยกัน
ผมว่ารับแขกอะละไซส์เนี้ย โอ้โหอยู่ตั้งนานไม่สู้
แล้วมาถึงฝั่งนี้ฮะ แต่ว่าอ่อนโยนถ้าเป็นไม้ก่อนดึงแล้วเนี่ย
โอ้โหปะ
เนี่ย
สวย ขอไม่ซูมแล้วกันตัวนี้ โอ้โห
เอาคลาส กดอีกทีหนึ่ง